สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น Amazfit T Rex Pro นะคะ ของคุณ vudthisak นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จนะคะ
อยู่ค่ะเครื่องยังอยู่
นี่นะคะ
เปลี่ยนจอเก้าร้อย
อันนี้ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ด้านด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา อันนี้เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง
ธรรมดาเหรอคะ
นะคะ
แปดพันจะมีสองราคา
เปลี่ยนเปลี่ยน body หลังด้วย
ของแปดพันอะ
เรียบร้อยนะคะ
เงินเข้าแล้ว
พ่วงนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
เก้าร้อยสี่สิบบาท
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจดจดราคา